มีธรรมะ สั้นๆและเป็นประโยชน์นะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ ใน ช่วงที่มีอากาศค่อนข้างจะ หนาวเย็น อีกวันหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นกายหนาวก็เรื่องของกาย แต่จิตจะหนาวไปตามกายนะเป็นเรื่องของเขา หนาวได้มันก็หายหนาวได้ มันจิตอย่าไปกังวลในเรื่องของธรรมชาตินะ สิ่งที่จะมาบอกกัน ก็คือเรื่องของ สภาวะที่ชาวพุทธ ทั้งหลายนะส่วนใหญ่ นะจะเล่าเล่าสืบต่อกันมา ฟังฟังตามๆกันมานะนั่นคือคำว่านรก และคำว่าสวรรค์ นะ ถ้าเป็นภาษาคนเนี่ยนรก ก็จะบอกว่านรกอยู่ใต้ดิน สวรรค์ก็อยู่บนฟ้า นะนี่นี่คือสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่ บอกต่อๆกันมานะ แต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งนะก็จะมีบุคคล นะอีก อีก ช่วงอายุหนึ่งก็จะบอกว่านรกสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ อันนี้มีปัญญาขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะพอจะไม่เชื่อว่านรกอยู่ใต้ดิน สวรรค์อยู่บนฟ้า นะก็คิดว่าสวรรค์นรกเนี่ยมันก็อยู่ภายในจิตของเราเองนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นคำว่าสวรรค์ หรือคำว่านรก มันมี เส้นแบ่งบางๆอยู่เส้นหนึ่ง นะเส้นนี้ นะในทางพุทธศาสนาเรียกว่า เจตนา นะเจตนา คือ การกระทำโดยความตั้งใจ นะ การกระทำอะไรก็ตาม นะทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย ถ้าเรามีเจตนาที่ดี มันก็จะเป็นการกระทำ ที่ดี นะมันก็จะไปสวรรค์ แต่ถ้าเรามีเจตนาที่จะ ไม่ดี นะนั้นการกระทำทางกายวาจาใจมันก็จะไม่ดีมันก็จะไปนรก นั้นเส้นเจตนานี่แหละจะเป็นตัวแบ่งระหว่างนรกกับสวรรค์นะ เจตนาดี คืออะไรบ้างก็คือกุศลกรรมบทสิบ เจตนาที่ไม่ดีก็คืออกุศลกรรมบทสิบจะเป็นตัวแบ่งแยกนะ กุศลกรรมบทสิบ คืออะไรก็คือกายสุจริต สามประการ คือไม่ฆ่าไม่ขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม แล้วก็ วจีสุจริต ก็คือไม่โกหกไม่ส่อเสียด ไม่กล่าวคำหยาบ แล้วก็ไม่เพ้อเจ้อนะแล้วก็ ใจสุจริต ก็คือไม่เพ่งเล็งทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นของตนไม่พยาบาทและมีความเห็นที่ถูกต้อง นี่เป็นความสุจริต นะ ทั้งสิบประการเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบ เหล่านี้แหละที่จะไปสวรรค์ ส่วนอกุศลกรรมบทสิบก็คือตรงข้ามกับกุศลกรรมบทสิบ เป็นกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต เหล่านี้ จะพาไปนรก นะนั้นใครจะเชื่อว่านรก มีจริงหรือสวรรค์มีจริงอันนั้นเป็นเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า นรกมี สวรรค์มี กรรมมี วิบากมีนะเพราะฉะนั้น ถ้าเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์ก็ควรจะเชื่อเรื่องของกรรมท่านพุทธบริษัท ถ้าไม่เชื่อเรื่องของกรรมและวิบากกรรมก็ไม่ใช่พุทธบริษัท นะเพราะฉะนั้นให้เราไป พิจารณาให้ดีในการกระทำต่างๆไม่ว่าทางกายทางวาจา นะหรือทางใจก็ตาม ให้ดูเจตนาให้ดีถ้าเจตนาดีมันก็จะไปดี เจตนาไม่ดีมันก็จะไปไม่ดีนะ นี่คือธรรมะสั้นๆ นะที่นำมาฝากกันในช่วงของอากาศที่กำลังแปรปรวน นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไป และที่สำคัญ นะให้กดติดตามด้วยครับ